อัปเดตนะคะ ตอนนี้ Shopee เข้าระบบเครดิตบูโรเรียบร้อยแล้วค่ะ จากหลักฐานการแชทนี้นะคะ เคสนี้เนี่ยเขาตรวจเครดิตบูโรมาก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เขาเคยปิดหนี้รถมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่พอมาถึงวันนี้ค่ะ วันที่ สิบแปด เดือน หก นะคะ มีการเช็คเครดิตบูโรอีกครั้งหนึ่งนะ ก็พบว่ามียอดของ Shopee เนี่ยขึ้นในระบบเครดิตบูโรจึงต้องนับเป็นภาระหนี้อ่ะทำให้ยอดกู้เปลี่ยนไปค่ะ ก็ต้องมาเคลียร์ยอด Shopee อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้ยอดกู้เป็นไปตามที่ต้องการค่ะ เช่นเดียวกันกับเคสนี้ค่ะ พอมาเช็คเครดิตบูโรในวันที่ ยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ กับแอปทางรัฐเนี่ยพบว่า Shopee ขึ้นระบบเครดิตบูโรเหมือนกับภาระหนี้อื่นๆค่ะ ก็คือเหมือนบัตรเครดิต เหมือนบัตรกดเงินสด เหมือนรถ เหมือนบ้านทั่วไปเลยค่ะ ก็จะนับเป็นภาระหนี้เช่นกันค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีผ่อนเยอะนะคะ ก็จะทำให้ความสามารถในการกู้หรือว่ายอดกู้แล้วนะคะ ต่ำลงค่ะ ดังนั้นเราจะต้องไปเคลียร์ยอดนี้ด้วยนะคะ ถึงจะทำให้ยอดกู้มันสูงขึ้นค่ะ โอเค ถ้าใครมีปัญหาประมาณนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ จะได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันค่ะ